สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะครับ การหา จำนวนถัดไปนะครับ โดย ศึกษาข้อมูลจากจำนวนที่เรียงเรียงกันมาอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับตัวนี้นะครับเขามีตัวอย่างนะเขาบอกว่าให้เขียนคำตอบในช่องว่าง เขาก็มีจำนวนที่เรียงกันคือแปด สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า แล้วก็มีช่องว่างให้เรา ตอบจำนวนต่อไปนะครับ เรารู้ไหมว่าจำนวนต่อไปจะเป็นจำนวนอะไร เราไม่รู้เลย การที่จะรู้จำนวนต่อไปได้นะต้องมาดูว่า จำนวนที่เรียงเรียงกันเนี่ยมันมีความ ห่างกันเท่าไหร่นะครับ จากแปดมาถึงสิบห้าเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นทีละเจ็ดละเจ็ดละเจ็ดแล้วก็จากยี่สิบเก้ามาถึงช่องว่างนี่มันเพิ่มขึ้นทีละเจ็ด ก็เอาเจ็ดมาบวกยี่สิบเก้าบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ โดยเขาจะมีข้อความบอกว่าชุดของจำนวนเป็นรูปของจำนวนที่ ไอชุดเนี้ยมันเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเจ็ด ก็บอกว่ามันเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ทีละเท่าไหร่ ทีละเจ็ดนะครับทีละเจ็ด ก็เลยเอาเจ็ดมาบวกกับยี่สิบเก้าได้สามสิบหก ก็ตอบสามสิบหกนะครับอ่ะ แล้วคุณครูจะพาทำตัวนี้นะ ข้อข้อหนึ่งนะ อ่าก็มีจำนวนเรียงเรียงกันมาให้เราได้คิดนะครับก็มีสองร้อยหนึ่ง สองร้อยสิบสอง สองร้อยยี่สิบสามมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงเนี่ย ต้องรู้ก่อนว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันเพิ่มขึ้น ก็ชุดของจำนวนนี้เป็นรูปแบบของการ เพิ่มขึ้นใส่เพิ่มขึ้นไปเลยเรารู้อยู่แล้วนี่ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ก็เอาจำนวน มา มามาลบกัน อ้าวนี่ สองร้อยหนึ่งกับสองร้อยสิบสองนี่มันห่างกันเท่าไหร่ห่างกันสิบเอ็ดนะ เพิ่มขึ้นสิบเอ็ดอันนี้ก็เพิ่มขึ้นสิบเอ็ดเหมือนกัน สองร้อยสิบสองกับสองร้อยยี่สิบสามนี่ เพิ่มขึ้นสิบเอ็ดอันนี้ก็เพิ่มขึ้นสิบเอ็ด อันนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้น การใช้เครื่องหมายบวกนี่หมายความว่ามันเพิ่มขึ้นเลยเลยต้องบวกนะเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดนะครับพอมันเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดอ้าวสองร้อยสี่สิบห้าบวกสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบหกไง นี่นะครับ ก็บอกว่าเพิ่มขึ้นทีละสิบเอ็ดแล้วกันนี่เห็นไหมจำนวนถัดไปก็สองร้อยห้าสิบหก นี่เสร็จแล้วข้อหนึ่ง ต่อไปข้อสอง มันเป็นการอ่าดูจากตรงนี้เรื่อยๆมา สองร้อยยี่สิบเอ้ยไม่ใช่สองร้อยยี่สิบ อ่าเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ มาเจ็ดร้อยสิบเอ็ด อ่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงมันลดลงก็ต้องมาบอกตรงนี้ว่าเป็นรูปแบบจำนวนที่ ลดลง ลดลงทีละเท่าไหร่จากสองร้อยยี่สิบเหลือเออเอ้ยไม่ใช่สองร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบเหลือเจ็ดร้อยสิบเอ็ดลดลงเท่าไหร่ครับลดลงเก้า การลดลงก็คือการลบเก้า ลบเก้ามันลดลงทีละเก้า จำนวนต่อไป มันจะเป็นเท่าไหร่ก็เอาหกร้อยแปดสิบสี่ลบเก้า นะครับก็จะเป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้า หกร้อยเจ็ดสิบห้าเห็นไหมลดลงทีละเท่าไหร่ลดลงทีละเก้านี่ลดลงทีละเก้า จำนวนถัดไปคือ ก็คือหกร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โหลั่น นะครับ นี่ ก็สองข้อเห็นไหมครูทำให้ดูทั้งสองข้อนักเรียนจะทำอีก สองข้อทำเองนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ